ป้าแดงซาวเช็คเพลงใหม่ ชาร์จแบตไว้เยอะๆนะครับชาร์จแบตไว้เยอะๆเด้อดูไลฟ์สดตอนเย็นนี้กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย122 บาทครับ 3XL ผมสั่งมาไซส์ M 100 ตัวไซส์ L 100 ตัวแล้วก็ XL 50 ตัว XL สิบ่ได้เพิ่มบ่ครับ <laughs> ต้องมี 2XL ด้วยใช่ 3XL ด้วยใช่ไหมครับโอ้ เดี๋ยวถ้าเป็นไซส์พิเศษเดี๋ยวผมอาจจะต้องได้ให้รอแบบสั่ง แต่ผมรอสินค้าแต่เสื้อน่ะมีแล้วครับแต่ว่ารอแชมพูแล้วก็รอยาสีฟันสูตรฟลูออไรด์แล้วก็รอครีมอาบน้ำดีล่าสกินเราก็จะเอากลับมาขายอีกนะครับ สวัสดีครับพ่อสมจิตบ่อทองโอ้ยพ่อให้เกียรติมาคอมเมนต์มันมานเด้อครับขอให้สมพรที่พ่อให้มาเด้อครับ อยู่กุดชุ่มครับพ่ออยู่บ้านพ่อเด้นี่พ่อสมจิตท่านเป็นคน อำเภอไทยเจริญนะครับแต่ก่อนก็ขึ้นอำเภอเลิงนกทานะครับบ้านคำเตยอำเภอไทยเจริญ มื่อนี้บอยอยู่กุดชุ่มครับพ่อ มองด้านหลังเวทีใหญ่สูงมากครับเวทีโอ้ยปีหน้าผมขึ้นหน่อยขึ้นใหญ่เดี๋ยวผมสิได้แก้ไขอยู่ผมว่ามันสูงสูงแล้วมันอันตรายยามลมยามหยังสิไหมครับ เมื่อใดที่มีลมมีนั่นแน่เนี่ยผมอยู่บ่เป็นสุขกังวล ซื้อเท่าไหร่ถึงจะได้เสื้อยังไม่ได้ทำโปรเลยแม่ ยังไม่ได้ทำโปรเลยครับ ทำไซส์เดียวเหมือนงาน meeting ก็สวยนะคะไอ้นี้ผมสั่งแยกไซส์ไปแล้วครับผม แยกไซส์ไปแล้วเพื่อที่จะแบบได้ใส่พอดีตัว เบอร์ M สั่งมา100ตัวเบอร์ L 100ตัวครับแต่ไม่มีเบอร์ S นะถ้าคนที่ไซส์ S ก็น่าจะใส่เบอร์ M ได้ ไม่ใหญ่มาก บัตรหน้างานเท่าไหร่140 บาทครับมีแอนอรดีด้วย แล้วก็โชว์9ชั่วโมงเต็มครับ300กว่าชีวิต บ่แพงดอกพี่น้องครับถือว่าได้ซอยกันเนาะแล้วก็บัตรกลุ่มปิด122 บาท ลูกบ้านสิบ่ยุ่มกันซื้อเสื้อที่บ่ฉะนั้นให้เตรียมตัวไว้ครับจอบเดมันจังสิทันหมู่ สั่งไว้แล้วจะสั่งไว้แจกปีใหม่ค่ะ อันนี้เสื้อบอยอ๋อหมายถึงจะสั่งสินค้าไว้แจกใช่ไหมครับอันนี้คือเสื้อเนี่ยผมสั่งมาไว้แถมไว้แจกลูกค้าที่มียอดซื้อให้นะครับ ลูกจะต้องบอกขายในวันธรรมดาวันทำงานนะคะจะได้ให้น้องสั่งเสื้อให้เพราะว่าแม่ทำไม่เป็นลูกบอยครับแม่ ไม่ได้เหมือนเร็วกันนั่นหรอกครับ รอดีล่าสกินครีมอาบน้ำดีล่าสกินเนี่ยผม ยังใช้อยู่นะ ไม่ต้องสูงมากพอดีพองาม ผมจะเน้นเวทีแบบ ก็ยังไม่ได้แบบนะครับ ใครมี reference ดีๆเสนอได้นะ บางทีคิดงานทุกปีมันก็ทื่อ มันก็แบบว่า มันก็บอแปลกบอไม่เนาะสมองเดียวมันต้องหลายๆคนคิดซอยกัน แม่จองหนึ่งตัวไซส์ใหญ่โอ้ยแม่แม่อย่าเฝ้า เดี๋ยวลูกสิประกาศอีกทีนึง